ค่ะจะบอกว่าทำสำเร็จแล้วนะคะ ประเทศไทยขอบคุณมากๆสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น ขอบคุณอาจารย์พยงและทีมงานที่ทำให้มีวันนี้ ขอบคุณน้องๆทุกคนค่ะที่ทำให้มีวันนี้ ดีใจมากๆค่ะ
ก้าวต่อไป
คือก็เรียนอย่างนี้นะคะว่าเราคิดว่าเรามีทั้งโชคดีด้วย โชคดีที่วันนี้มีคนดีๆมาอยู่ จนครบองค์ประกอบที่เราต้องประกอบอะไรที่เราจะต้องชนะในเวลาอันสั้น
ก็พอใจนะครับผู้เล่นของเราก็เล่นได้ตามแท็กติกนะครับแล้วเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราน่าจะมีโอกาสคว้าแชมป์กลับบ้านนะครับและสิ่งหนึ่งที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือ ทางผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้โอกาสผมผู้จัดการทีมนะครับที่ให้โอกาสในการได้เข้ามาทำงานในครั้งนี้แล้วก็ดูแลทีมเป็นอย่างดีนะครับจนทำให้ทีมประสบสำเร็จในวันนี้ได้นะครับ